You are the
ค่ะสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นดมาในลุค everyday look แบบผมดำแล้วกันเนาะเพราะผมดำเนี่ยเราจะไม่ต้องแต่งหน้ามากค่ะ เราจะเน้นเผยผิวเพราะผมดำเนี่ยเราจะดูไม่โทรมนะ แต่ถ้าผมทองถ้าไม่แต่งหน้าเราจะดูเราจะดูโทรมนึกออกปะคะ เราจะดูซีดโทรมอย่างเงี้ยสำหรับผมดำแล้วก็แต่งนิดเดียวพอ เน้นเผยผิวค่ะเน้นสุขภาพดีเนาะ มาเริ่มกันเลยค่ะหน้าเปลือยเปล่าหน้ากลัวกรุบกริบค่ะ เราต้องทา moisture ทาครีมทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ เริ่มต้นด้วยการทา eye cream ค่ะ eye cream ตอนกลางวันเนี่ยนใช้สูตร Wrinkle ค่ะของของคิวค่ะ สำหรับ eye cream สูตรนี้มันจะไม่ค่อยมันมากไงเราก็เลยเลือกที่จะใช้ตัวนี้ในเวลากลางวันเนาะ ถ้าเป็นกลางคืนก็เป็นอีกสูตรหนึ่งค่ะ คือเน้นแบบว่าฉ่ำๆอะไรเงี้ย จากนั้นก็ทา moisture นดใช้ Ultra Facial Cream ค่ะของคิวเหมือนกันค่ะ เลือกเลือกแบบว่าทาไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทากันแดดเนี่ยถ้าเกิดทาครีมเยอะแล้วก็ทากันแดดอีกเนี่ย กันแดดเนี่ยมันจะดูแบบว่า มันจะเปียกไปนะ มันจะฉ่ำไป <coughs> โทษค่ะ จากนั้นก็ทากันแดดค่ะโนใช้ของ Eucerin ค่ะ Eucerin ตัวเนี้ยเคยดูรีวิวในจีบันนะว่าเออมันใช้ดีอะไรเงี้ยก็เลยเออลองซื้อมาใช้ปรากฏว่าก็โอเคนะคะ ตอนแรกทามันก็จะมันๆแต่ว่าพอมันเซ็ตตัวเนี่ยมันจะเป็นไม่มันเนาะเพราะมันเป็นสูตร mattifying นะคะ เป็นสูตรแบบสูตรไม่มันอะไรเงี้ยค่ะก็ทาไปทาเสร็จแล้วก็ทิ้งประมาณสิบนาทีแล้วก็แต่งหน้าต่อนะคะ ค่ะเมื่อเราพักหน้าสิบนาทีแล้วก็มาแต่งหน้าได้เลยเนาะเริ่มต้นด้วยการทาคอนซีลเลอร์ค่ะสำหรับลุคนี้เนาะจะไม่ทารองพื้นนะคะเพราะว่าเป็นแบบ chill กลางวันไงออกไปกลางวันอะไรเงี้ยไม่อยากให้อะไรมันหนักหน้ามากมายเนาะก็ทาที่คอนซีลเลอร์บริเวณใต้ตาบริเวณปีกจมูกค่ะแล้วก็บริเวณมุมริมฝีปากค่ะบริเวณพวกนี้จะมีแบบว่าสีผิวที่มันไม่ค่อยเท่ากันแล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์ในการกลบนะคะค่ะเมื่อกลบเสร็จปุ๊บก็ใช้ Makeup Setting Spray ค่ะของไม่ใช่ของ Urban Decay ค่ะรู้สึกว่าตอนนี้จะมีขายที่เมืองไทยที่ Sephora แล้วเนาะแล้วก็ฉีดได้ทั่วใบหน้าเลยเป็นการแบบว่าทำให้เซตคอนซีลเลอร์เมื่อสักครู่ที่เราลงไปค่ะค่ะก็ฉีด Makeup Setting Spray นี่เราฉีดได้ทั้งก่อนลงแป้งแล้วก็หลังลงแป้งนะคะจากนั้นใช้แป้ง Physician Formula ค่ะไม่มีคนสอนอ่านและ Physician Formula ค่ะลงให้ทั่วใบหน้าเลยเนาะบริเวณช่วงใต้ตาบริเวณช่วงปีกจมูกแล้วก็ริมฝีปากเนี่ยเราก็ใช้แปรงที่มันเล็กหน่อยลงเพราะว่าเมื่อกี้เราลงคอนซีลเลอร์ไปใช่ไหมล่ะเราต้องเซตมันด้วยแป้งค่ะไม่งั้นมันจะมีการเกิดอาการไหลเนาะระหว่างวันค่ะจากบริเวณที่มันใหญ่ๆแล้วก็ใช้แปรงหัวใหญ่ๆเนี่ยค่อยๆปัดไปทั่วใบหน้าเนาะแป้งสูตรนี้ถ้าใครไม่ชอบผสม shimmer เขาก็มีนะเขามีประมาณสองสองสามสูตรอะไรเงี้ยแต่เราเลือกสูตร shimmer ขั้นสุดหน้าเงาแวบวับเลยค่ะลุคเนี้ยค่ะจากนั้นก็ดัดขนตาค่ะแล้วก็ปัดมาสคาร่าด้วย Lancôme Hypnostar เด้งดึงดังไม่มีวันตกค่ะค่ะ Lancôme Hypnostar เนาะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าสำหรับลุคเนี้ยไม่กรีดทั้ง inliner ไม่กรีดทั้งอายไลเนอร์ค่ะเป็นการขี้เกียจอย่างแรงกล้าเนาะเห็นไหมคะขนตางอนเด้งจากนั้นก็ปัดคิ้วค่ะปัดคิ้วนี่เนาะก็ปัดด้วยสีน้ำตาลธรรมดาค่ะแบบว่า ไม่ได้อะไรมากมายครับ เพราะผมดำแล้วก็ไม่อยากให้แบบ ดูเป็นการขึ้นโครงอะไรเงี้ยก็ปัดชิลๆกลางวันอะไรเงี้ยค่ะ จากนั้นก็ปัดแก้ม ปัดแก้มด้วยสี Bobbi Brown ค่ะ สีแอนติกัวค่ะ อ่านผิดมาตั้งนานเนาะ จริงๆแล้วชื่อสีแอนติกัวนะคะ ไม่ใช่แอนติก้าค่ะ ค่ะ ก็ปัด บริเวณช่วงใต้ตาเรามาถึงโหนกแก้มนะคะ เป็นการให้เลือดฝาดแบบ ฝาดเสมือนจริงอะไรประมาณนี้ จากนั้นก็ทาลิปมันค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะสำหรับ everyday look แบบขี้เกียจแล้วกันเนาะ แบบขี้เกียจมากมายอะไรอย่างเงี้ยหวังว่าเพื่อนคงจะชอบกันนะคะ แต่งตามได้ไม่ไม่ยากเลย เรียกว่าแต่งแต่งตามได้โคตรโคตรง่ายอะ่ะ เสร็จแล้วค่ะหวังว่า ขอบคุณทุกการคลิกไลค์ทุกความคิดถึงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ผู้หญิงที่ไม่หยุดสวย
To this rhyme, you are, you are, you are the apple of my eye, the sweet.